เบรกสุดท้ายของเสรีดราม่าแล้วครับ วันนี้เป็นรายการสดครับ ดังนั้น SMS นะครับ 4642200 และ Facebook / เสรีดราม่าครับ มาดู SMS กันหน่อย อาจารย์คิดว่าเซลแมนยังมีชีวิตอยู่ไหม เซลแมน
ไม่มีข้อมูลเลยไม่คิด
<laughs> จริง อาจารย์บอกว่าถ้าข้อมูลน้อยตอบยาก อันนี้ไม่คิดเลย
ที่ไม่คิด เพราะเราไม่รู้จริงๆเช่น
ครับ
เขาอาจจะหนีอะไรบางอย่างก็เพราะยังไม่ตาย หรือ เขาอาจจะถูกคนจับไปทรมานก็อาจจะยังไม่ตาย หรือเขาอาจจะถูกคนโกรธมากจนฆ่าเขาตายไปแล้ว
ก็ได้
ฉะนั้นถ้าถามว่าคิดว่าอยู่หรือไม่อยู่พี่ตอบว่าข้อมูลไม่มี
ข้อมูลไม่มีครับดังนั้นตอบ
ก็เลยไม่คิด
ไม่ได้ไม่คิดดีกว่ารอไปก่อนเชิญข้อความต่อไปครับ 4642200 นะครับกับ Facebook / เสรีดราม่าครับส่งข้อความกันเข้ามาคิดว่ากฎหมายแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยค่ะที่เดี๋ยวไปดูว่ากฎหมายอะไรอเมริกาไม่เห็นต้องดีแคลร์ ทรัพย์สินก่อนออกนอกประเทศเลยราคาของที่อนุญาตให้นำเข้าได้น้อยมากการสุ่มตรวจของเจ้าหน้าที่ก็ดูจากการแต่งตัวผู้เดินทาง คิดว่านอกจากการตรวจสอบเรื่องภาษีควรมุ่งไปที่อะไรเอ่ยสนใจที่ยาเสพติดนะคะ
อันนั้นก็เขาก็สนใจนะ แต่อเมริกาก็สนใจเรื่องนี้มากเลยนะคะ
เรื่องอะไรคะอาจารย์
เรื่องยาเสพติด
ใช่สำคัญมาก
พอเราเข้าหรือเราออกเนี่ยนะคะมีหมามาดม แล้วเขาจะพูดไม่ต้องกลัวเขาไม่กัดไม่ต้องกลัวเขาไม่กัดเขาถูกฝึกมาไม่ต้องกลัว
เขาจะวุ่นวายเมื่อเขาได้กินยาเสพติดเท่านั้น
ใช่เขาบอกเลยคือเวลาเราเห็นหมาตัวโตๆอัลเซเชียนเนี่ยเราก็จะกลัวนิดหน่อยตำรวจเขาปลอบใจนะ ไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรใครเขาเพียงแค่มาดมตามที่เขาถูกฝึกมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นอเมริกาให้ความสำคัญกับเรื่องยาเสพติดแต่ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับไอ้ของที่เรานำออกนำเข้าแต่
ครับ
เงินสดเขาสำคัญนะ
ข้อสำคัญ
เขาจะถามเลยว่าคุณเอาเงินมาเกินกว่า10,000 เหรียญได้บ้างอันนี้เขาสนใจ
เขาอยากดู
ค่ะ
ใช่เพราะเวลาไปบางทีก็เอาปลาลงปลาร้าไปนะอาจารย์ไปอเมริกาเนี่ยเพื่อนอยากกินก็ไม่เห็นตรวจก็ว่าห่อใส่โหลดไปก็ไม่ค่อยตรวจเท่าไหร่
ก็เขาก็แรนดอม
แรนดอมเอา
ถ้าเกิดว่าเราไม่โดนเราก็โชคดีไป
โชคดีไป
นะคะถ้าเรา
ถ้าเปิดมาเจอก็โดนปรับไป
ก็โดนปรับไปหรือโดนเอาทิ้ง
โดนยึดของไปอะไร ใช่ส่วนใหญ่เอาทิ้งใช่ก็ว่ากฎหมายนี้พูดกันเยอะๆก็ดีครับเราเองคนที่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ถ้ารู้กฎหมายเราก็จะไม่ทำเรื่องแบบนี้แหละ
นะคะ แต่จริงๆแล้วการให้แจ้งเราก็สบายใจนะแต่ขอให้เอาเป็นกฎหมายจริงๆไม่ใช่บางครั้งแจ้งบางครั้งไม่แจ้ง
บางครั้งไม่แจ้งงงไปหมด
ถ้าแจ้งเนี่ยพี่ว่ามันสบายใจสมมติเราใส่นาฬิกาโรเล็กซ์แล้วเอากลับเข้ามาเราจะได้สบายใจว่าอันนี้เรือนนี้ฉันพกออกไปนะ
ฉันเพราะ อ่ะ
ถูกป่ะ
ก็ตามติดเรื่องราวนี้กันต่อไปนะครับเพราะว่าคนพูดเรื่องนี้กันเยอะครับไปข้อความต่อไปเลยเชิญครับ ชอบชุดของอาจารย์มากครับเรียบร้อยและสวย วันนี้ไม่ลายดอกไม้
เป็นผ้าไหมจากร้อยเอ็ด นะคะ เมื่อเราได้ผ้าไหมมาเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินไปที่ร้านขายเสื้อร้านขายผ้า แล้วเราก็เอาผ้าเนี่ยไปทาบกับผ้า
ว่าเอาสีใกล้ๆกัน
เราจะเอาอะไรที่มันเข้ากันนะคะซึ่งซื้อประมาณ2 เมตร จากนั้นก็ไปที่ร้านตัดเสื้อซึ่งเป็นร้านข้างถนนนี่แหละค่ะแล้วเราก็ไปคุยกันเรื่องการวางผ้าว่าจะเอาวางยังไงอะไรบ้างก็ได้เสื้ออย่างนี้ค่ะ
วางยังไง อาจารย์ย้ำเสมอว่าอาจารย์ผ้าพันคออะไรเงี้ยอาจารย์ทำได้สวยหมด
ใช่
นะครับอ่ะเป็น
ผ้าเช็ดหน้าจากญี่ปุ่น
ก็จะเป็นลาย
ผ้าพันคอจากทุกประเทศ เอามาต่อได้ค่ะ
เนาะอ่ะเป็นไอเดียไว้คุณผู้ชมจะได้มีชุดสวยๆใส่กันเชิญครับข้อความต่อไปเลย ทำไมใครๆมองว่าเราทำงานไม่เป็นอ้าวเท่านี้เลยเหรอ เท่านี้ครับ
ก็ถ้าเกิดคนมองว่าทำงานไม่เป็นก็แปลว่าเราเคยทำงานแล้วเขาไม่เห็นผลงานว่ามันดี เหมือนคล้ายๆเราบอกอาสาเดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้แต่พอทำเสร็จแล้วคนเขากินไม่เป็นสับปะรดเลยเขาก็ต้องบอกว่าเราทำกับข้าวไม่เป็นฮะ
เขาก็จะบอกทำครัวไม่ได้แล้วใช่ต้องดูว่าใน
หรือสมมติว่าจะมีการจัดงานจัดการไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดดอกไม้ให้พอจัดมาเขาถามนี่จัดแล้วเหรอเขาก็ต้องถือว่าเราจัดดอกไม้ไม่เป็น
ต้องกลับไปดู
เพราะฉะนั้นการที่เราโดนว่าทำอะไรไม่เป็น
ครับ
มันต้องดูว่าที่เราเคยทำเนี่ยผลงานมันอยู่ระดับใด
เป็นอย่างไร ก็ต้องกลับไปดูเรื่องนั้นนะเชิญข้อความต่อไปครับ อยากถามอาจารย์ว่าคนบูชาเงินและวัตถุกันจัง อีกอย่างเวลาผมแชร์เรื่องดีๆไม่ค่อยมีคน แชร์เลยชอบ อ๋อเขาบอกเหมือนคนชอบกดไลค์และแชร์เรื่องแย่ๆมากกว่าอาจารย์
ถูกต้องค่ะพี่เคยลองแล้วด้วยตัวเอง คุยอะไรที่เป็นสาระ นะคะ viewer เป็นหลักพัน
ครับ
คนกดไลค์เป็นหลักร้อย
ครับ
คนแชร์เป็นหลักสิบ
ยิ่งน้อยเข้าไปอีก
นะคะแต่พอด่าใครว่าใครนะคะ คนเข้ามาเป็นหมื่น คนแชร์เป็นพัน
คอมเมนต์อีกมากมายอัน
คนคอมเมนต์หลายร้อย มันเป็นอย่างนี้จริงๆเข้าใจเลยค่ะ
มันเป็นอย่างที่อาจารย์บอกหลายครั้งว่ามันเป็นธรรมชาติของโซเชียลไปแล้วนะอาจารย์เนาะ
ใช่ คือบางทีเราเล่าเรื่องอะไรดีๆเนี่ยมีคนเข้ามาดูพันกว่า 2,000 มีคนกดแชร์ไป
น้อยเหลือเกิน
คนกดไลค์ประมาณ100-200 แล้วคนแชร์30
ทำใจเนาะเรื่องนี้
คอมเมนต์8คอมเมนต์ โอ้โหแต่สมัยที่ตอนอยู่เวทีนะคะ
ครับ
ที่เขียนอะไรลงไปหลังจากที่ไปเวทีกลับมานะคะ500,000ยังมีเลยค่ะ
นี่
ในแฟนเพจ เข้ามาเป็น500,000 viewer นะคะ แล้วคนกดไลค์เป็นหมื่นค่ะ
ไอ้อันที่อาจารย์พูดภาษาอังกฤษกับนักข่าวนั้นคนตาม
นั่นก็เป็นหลายแสนค่ะหลายแสนเลย
มันเป็นธรรมชาติของโลกโซเชียล
เป็นธรรมชาติที่คนสนใจอะไรที่เป็นเชิงลบ พี่ไม่พูดถึงรายการชื่อรายการนะคะและไม่พูดถึงคนจัดนะมีรายการรายการหนึ่ง
ครับ
ที่เขาชอบเอาคนมาสัมภาษณ์ชีวิตในอดีตว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆพี่รู้จักกับคนจัดพี่บอกเมื่อไหร่พี่จะได้ไปล่ะ เขาตอบว่าไงรู้ไหม โอ้ยชีวิตราบเรียบไม่มีปัญหาอะไรจะมาทำไม
โอ้ไม่เอาอีก
เขาจะเอาคนที่ ตกมาจากบ้านแล้วก็โดนประตูรั้วเสียบ
แล้วก็แบบ
แล้วก็โดนพ่อเลี้ยงเอาหัวโขกไปกับไอ้ อ่างอาบน้ำหัวแตก
แล้วก็ผ่านมาได้เลยไงครับ
อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เราก็ในเมื่อเขาเล่าชีวิตกันก็อยากไปเล่าบ้างก็บอกชีวิตราบเรียบ
ราบเรียบไปเห็นไหม
คือมันเป็นชีวิตบวกไงมันไม่ใช่ชีวิตลบ
ดังนั้นก็ทำใจมีคนถามอาจารย์มาอาจารย์เพิ่งบอกก่อนเมื่อกี้อาจารย์ห้อยพระอะไรครับ
หลวงปู่ทวดค่ะ
ก็เล่าเรื่องว่าเมื่อวานนี้บินกลับมาจากญี่ปุ่น เครื่อง ตึกๆตลอดเวลาอาจารย์บอกอาจารย์ก็เคยอาจารย์ก็จะไหว้หลวงปู่ทวดขอพรอยู่เสมอ
คือพี่เนี่ยพอถ้าเกิดว่าเครื่องบินสั่นปั๊บพี่ก็จะจับขึ้นมาทันทีว่า หลวงปู่ทวดลูกยังมีภาระอีกมากมายสำหรับประเทศชาติสำหรับลูกหลานสำหรับบริวารอย่าเพิ่งให้ลูกเป็นอะไรไปเลยให้ลูกอยู่เพื่อดูแลพวกเขาต่อไป คือเอาจิตอันเป็นกุศล ว่าเราไม่ได้ขออยู่เพื่อตัวเราเองเราขออยู่เพื่อประเทศชาติอยู่เพื่อบ้านเมืองอยู่เพื่อลูกหลานบริวารเพราะฉะนั้นอย่าให้เราเป็นอะไรไปเพราะถ้าเราเป็นอะไรไปลูกหลานบริวารเดือดร้อนแล้วงานบางส่วนที่เรากำลังทำให้ประเทศชาติอยู่เนี่ย
มันจะติดขัดเนาะมันจะไม่จบเอาเป็นว่าใส่ผ้าอะไรก็ได้
มันก็จะ พี่ขอพระท่านอย่างเงี้ย
ขอให้มีจิตกุศลเนาะชีวิตก็จะดีแล้วมีคำถามอีกไหมใช่ไหมครับส่งมาเลยแล้วคนที่ไปอยู่ต่างประเทศล่ะคะจะเอาของเข้าประเทศเกิน
ใช่
20,000 ได้หรือเปล่าคะ
มันมีกฎหมายว่าถ้าเราอยู่เกินเท่านั้นเท่านี้ปีแล้วย้ายกลับแล้วของนั้นใช้แล้วจะเอาเข้ามาโดยไม่เสียภาษีเพราะตอนสมัยพี่ไปเรียน
แล้วย้ายกลับ ก่อน ครับ
3 ปี พี่ส่งของมาทางเรือ นะคะ มีโต๊ะเก้าอี้เตียงเยอะแยะมากมายไก่ของพี่ไม่เสียภาษีสักแดงเลยค่ะเพราะว่าเราเอาหลักฐานไปยื่นว่าเราไปเรียนอยู่ที่นั่นจริง
ใช่ รอบที่เขาไปอยู่6 เดือนเขาก็เอาลงเรือมาเหมือนกันเสื้อผ้าแน่นใช่อาจารย์ใส่แล้วแต่เขาเปิดนะเขาก็เปิดดูแล้วมันก็ไม่ได้ของใหม่เขาก็ไม่ได้ไม่อะไรก็ว่าน่าจะไปศึกษาข้อมูลนี้ได้นะครับก็ว่าไม่น่าจะมีปัญหา
ใช่ เกินแน่หันเขาถ้าเป็นของที่ใช้แล้วแล้วเราอยู่นานเนี่ย เอาเข้ามาเกิน 20,000 ได้
ก็เอา ET กลับมาตัวละ 20,000 กว่าบาทเลยครับ <laughs> ข้อความต่อไปข้อความต่อไป คำถามเหมือนใส่พาน อยากให้มองคนไทยมองอ๋อคำถาม Miss Universe จริงๆเป็นคำถามที่เหมือนกับน่าจะเข้าทาง
ก็บอกแล้วน้องเขาตอบวอตก็คือตอบว่าเขายกย่องใคร แต่เขาไม่ตอบว่าทำไมแล้วก็ แล้วเขานำเอาสิ่งที่เขา ยกย่องเนี่ยมาใช้ในชีวิตอย่างไรซึ่งตรงนั้นไม่ได้เป็นความผิดอะไรนะเพราะเขาตื่นเต้น
อย่างที่อาจารย์บอกครับน้องอายุน้อยมากแล้วก็เป็นน้องที่มาจากต่างจังหวัดเวที Miss Universe ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ระดับโลกนั่นคือเวทีที่2ของเขา
ใช่
ต้องปรบมือให้เขานะที่เขาอุตส่าห์ทำชื่อเสียงมาสู่เมืองไทยอาจารย์เวลาหมดแล้วครับให้อาจารย์ฝากอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับเชิญอาจารย์ครับ
ก็อย่างที่เราคุยกันวันนี้นะคะ หลายๆคนเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยก็นึกสักแต่ว่าจะพูดแต่ลืมไปว่ามนุษย์โดยมนุษย์แทบทุกคน มีตรรกะธรรมชาติค่ะ ถ้าเราพูดอะไรที่มันเป็นตรรกะเพี้ยนๆเราจะหมดความน่าเชื่อถือนะคะ
ครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้นะครับก่อนจากกันวันนี้ครับขอบคุณดอกไม้สวยๆจากเมลโรสครับแชนเนลจากโฮมโปรเวลาหมดแล้วอาจารย์เสรีวงษ์ทาและกอปรณัทและดีไคเผาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ